เกมหลอนจริง
ยังไม่ทันถึงไหนเลยที่ออกแล้ว
ควยผีไม่ใช่ตัว Roblox อะถ้าเป็นตัว Roblox นี่ฮาเลยเฮียมันเป็นตัวกด spacebar ดิมันเป็นตัวส้นตีนเลยไม่รู้เฮีย
เอา เออมึงกลัวดิ
อ่ะเดี๋ยวมึงลองดู
เล่นไปเลยมึงเดินหนักพวกกูเมื่อกี้
<laughs> ไอ้เจนอยู่ไหนวะ
ไหนวะมัน
เดอะมิมิก
มาดู
ไปดิไปไป
ไปไปไปตามมาตามมา วิ่งได้วิ่งวิ่งไม่ได้เอ้ยวิ่งได้วิ่งได้
มันต้องเปิดประตูอะไรมันอ่ะ ไอ้ปอไอ้ปอไม่โคตรเวกเลย
ไม่แต่มึงดู map อะมึงดู map แบบ
อ่ะ
ที่เหลือแม่งอย่างสวยอะ
เออแมปมันดูภาพคมอยู่นะ
เออ เห็นเนี่ย
บีฮอปไม่ได้เหรอ
มึงเลยแล้วไอ้สัตว์สิน
อ๋อเลยเหรอ เลยไปไหน
นี่นี่นี่ตึงนี้ตึงนี้ กูยังไม่เข้าใจ concept ของไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่เลย
ไหนวะ ตึกไหน
หนึ่งเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เออ
มึงรู้ได้ไง
กูเล่นไปแล้วไง
เล่นไปแล้วนิดนึง
มีเขาดาวคุยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยกดดันอะ
คนไหนมึงแย่โอ้ my god อย่าหลอนแย่หลอนแย่ หลอนแย่
ไปเลยเลยเลย
หลอนแย่หลอนแย่ กูจะเริ่มคังอ่ะเจ๊
เลยเลยเห็นห้องนี้ห้องนี้
<laughs> มาหาเจอกุญแจเจอกุญแจยังอะ
เปิดแล้วนี่ไงเปิดแล้วเนี่ย
แล้ว
เอาเหรอ
เอาดิเอาดิโอ้โห ไหนวะไหนเปิดเลย
เปิดดิ
ไหนเปิดมึงเปิดดิ
มันก็เดินเข้าไปดิ
ไม่มึงเปิดดิมึงใส่กุญแจก่อนดิ
ไหนวะ เปิด ควรต่อยประตูได้ปะเนี่ย
เปิดแล้วนี่ไงเปิดแล้วเนี่ย
ถีบประตูได้ปะวะ
ไม่กุญแจอยู่นี่เจ๊เนี่ยกุญแจอยู่นี่
ไหนกูถามว่ามึงเอากุญแจยังไม่เอาอ่ะ
มันไม่เห็นโดดได้
เปิดแล้ว
กูเอากุญแจเองไอ้สัตว์
ไหนกุญแจอ๋อเนี่ยเนี่ยกุญแจ
เปิดแล้ว
เข้าไปไอ้สิ มึงเข้าไปดิ มึงเข้าไปดิ มึงเข้าไปดิ
โอ้ my god
<laughs> มึงกดอีรูปภาพอ่ะ มันขาวดาวแล้วไงไอ้สัตว์มันขาวดาวคุยอะไรวะไอ้ปอ
เข้าดาวอะไรวะ ก็ดีที่รู้ว่าพี่อะไรวะ
มัน
ไหนอะ ไอ้บอกมึงทำพี่อะไรมึงกลัวเอ้ยเอ้ย
มันขาวดาวที่อะไรวะ
แล้ว สภาพแต่ละครมึงแม่งนั่งยืน
ไม่มันขาวดาวอะไรวะไอ้ปอมึงบอกกูหน่อยดิ
กูไม่รู้กูไม่รู้
ไม่กูทำอะไรไอ้สัส
เอามันให้ดูรูปไอ้เหี้ยเอาเนี่ยมันให้ดูศพ
อ๋อไม่ได้กูมาที่ศพเหรอ แล้วไงต่อ เอ้าเฮียจอดำไปสัตว์
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมีความสุขมึงมีความสุขมากไปสัตว์ ไอ้บ้า มึงเอาอะไรวะ
เราไปดูได้ฟอง โอ้ยปวดท้อง
ตัวละครตัวละครแม่งยืนยิ้ม ตัวละครเนี่ยปอแม่งยืนยิ้มไปเหี้ย
ผมรู้สึกแล้ว
เหี้ยเลย
โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน ที่นี่มันที่ไหน
มีความสุขมากไปบอก โอ้ยปวดท้อง
โอเค เราก็จะมา เราก็เก็บเทียนนะครับผม
อ๋อเหี้ยมันชุดดูชุดที่สิน สุดมันเป็นสี่เหลี่ยมอะ มันถือเทียนยังไงวะ มันถือเลยดิ
ก็เดฟไงก็เดฟก็เดฟ
เอาไปลุยดิมันบอกว่าอะไรวะ
บอกให้เปิด ประตู
Seek out of the book con
เอ้ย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 
เออ
กูให้มันดูได้ก่อน
ทำไมวะ
มึงยิ้มเลยเฮีย ตัวละครมึงอะ
เอาตัวไอ้สิก็ยิง
มึงเสร็จผมมาเทไอ้ปอง
หมดเยียไปกี่กระป๋องได้สัตว์เอาละครับผมแล้วนี่ก็จะมา สิเฮ้ยคุณเจคุณอย่าหัวร้อนสิ
กลัวมันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเกมแบบนี้สัตว์
โอเคคุณตามผมมาคุณตามผมมา
ทำดิ มึงทำดิสัตว์
โอเคครับผม
ไอ้เปาหยุดโชว์หน้ายิ้มยิ้มของไม่กูเห็นนี่ ไม่กูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
มันให้เราเดินไปตามทางปะวะ เฮ้ย
กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ห้องเนี้ย
ว่าห้องนี้มัน อะไรครับเนี่ยเราเหมือนอยู่ที่ เป็นห้องญี่ปุ่นนะฮะ เป็นห้องญี่ปุ่นที่มี <laughs> พระ โอเคมีพระแล้วก็มีชุดกิโมโนนะฮะ
ไอ้ปอมึงเคยเล่นมึงก็ spoil ดิเหี้ย
ไม่เคยเล่นกูเคยดู
เอาแล้วไงต่อแล้วครับเนี่ย
จำไม่ได้เลย
คือเขาให้ทำอะไรกินชาเหรอหรือไง <laughs> คุณปอคุณเชิญจิบก่อนเลยฮะชา
ไอ้ปอมึงยิ้มเหี้ยอะไร
โอเค
เหี้ยโคตรอารมณ์ดีเลยเหี้ยตัวละครเหี้ยปอ
ฮะ โอ้ยผมเจอทางครับคุณเจ โอเคเราก็จะเดินตามทางนะ บรรยากาศก็เริ่มมืด เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มีเสียงด้วยเหรอ
อย่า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  เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมี AI ป่ะแบบ AI รอตามล่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้มันน่าจะมีนะ เออน่าจะมี
เสียงเหี้ยอะไรวะอ๋อเสียงตีนมึงเดิน คุยเลยสัก
ไม่ได้ทำอะไรวะ
เลยแค่เสียงมึงไปไหนอะ
speedrun นะ เดินเปล่า ตามมาเลยเพื่อน มึงไปซ้ายกูไปขวาแค่ ไปเปิดห้องขวาดิ เหี้ยอะไรมันก็ไม่มีคุยเลยนี่หว่า
อ๋อโอเคโอเค
เคเคเฮียอะไรมึงเข้าใจแล้วเหรอ
กูพอจำได้ ที่อันนี้มันเล่นยากว่ะ
ไอปอหายวายเซน
สวยแล้วกูบอกเลย
ไอปอ ปอวิ่งมาดิ ไม่คือกูต้องทำอะไรเนี่ยมันยัง
เหี้ย เกมเหี้ยเนี่ยมันจะไม่น่าโกงกูเจอหน้าไอ้ปอเนี่ยเอ้ย สวนเหรอ ว่าไงอ่ะ ปั๊มน้ำหรือไง อะไรวะ กดจีมันดูแค่ เราด้วยดิ กูกลัว เหี้ยแล้วตอนแรกไอ้สัตว์
มันแค่ให้เปิดประตูวะ นี่นี่นี่อันนี้อะไรเนี่ยอีกทีดิ Room with Shimenawa will protect you
แปลว่าอะไรเจ๊
เออนี่นี่
พ่อมึง
ไอ้เหี้ยมันต้องเข้าแต่ห้องนี้แหละ อะไรอะ The rats are poisoned by for her to consume you must
มึงอ่านดิ
ว่าเนี่ย ในหมู่บ้านเล็กๆนะมีพี่สาวเด็กกำพร้าสองคน พี่สาวสองคนอาศัยอยู่ในความยากจนและหิวโหยอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ในเรื่อง
มีภาษาไทยด้วยเหรอวะ
วันหนึ่งมิโอที่อายุน้อยกว่ามาถึงบ้านก็เต็มไปด้วยความสุข <coughs> ลินคนเฒ่าแตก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 เกี่ยวกับเธอเธอถามมิโอแต่ไม่เคยบอกว่าทำไมมิโอถึงมีความสุขมาก
ใช่
เมื่อไหร่วันที่ผ่านมาลินก็มาถึงความคิดสุดท้ายมิโอก็ต้องกินให้ ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย
กูนอนแล้ว
เอาชนะลินและ
เจอกันพรุ่งนี้
เพื่อนตอบสนองความหิวโหยของเธอ
โอเค
Buddy disconnected from your channel.
ลินกับความมีกันได้ไงวะ
มีแค่มึงคนเดียวมั้งติดที่มีภาษา
ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจ มันเป็นปากของมิโอที่ร้องไห้อ๋อ
มีปากที่หัว
แล้ว หลอนเหี้ยอะไรสัตว์เนื้อเรื่องโคตรปัญญาอ่อน หมู่พิเศษ3เหี้ยอะไรเนี่ย คือเนื้อเรื่องมันก็คือมันจะมีสองพี่น้องเว้ยเจ คนหนึ่งเป็นพี่คนหนึ่งเป็นน้อง แล้วคนพี่มันก็หิวมากคนพี่มันก็เลยแดกน้อง แล้วน้องมันก็ สาปพี่ให้พี่มันมีปากข้างหลัง ไอ้เจกูทำบั๊กได้เมื่อกี้กูทำบั๊กไอ้เจกูทำบั๊ก
ใช่เหรอ
<laughs> กูทำบั๊กไอ้เจ
มันหลุดออกแมปได้ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปกลัวไม่ใช่ไรสัตว์
ต้องอ่านอันนี้ป่ะเจ
วิ่งหนีต้องวิ่ง
ต้องอ่านป่ะ
ต้องวิ่งป่ะวะเนี่ย ไอ้เจออกมา
กูติดไอ้เหี้ย
ไอ้เจออกมา มันเหมือนมีเสียงตัวเหี้ยอะไรเหมือนแบบเดดบายไอ้ปออยู่ตรงนู้นอ่ะ
กูติดไอ้สัตว์
ใช่เหรอไม่ได้ยินเลยนะ
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
เออได้ยินวะ
อ๋อได้ยิน
มึงเข้ามาในห้องดิ
ไอ้นั่นเสียงหัวใจ เฮ้ยเหี้ยเจไอ้เหี้ย พ่อมึงออกมาดูดิ
อะไรอะ
มึงออกมาดูผีดิ ไอ้เหี้ย มันเป็นผีแบบตัวสูงสูงอ่ะแล้วแบบว่าเหี้ยหลอนอยู่นะ
ไปดิไปดิ
ไอ้หลอนอยู่นะมันได้หาหมูพิเศษ3
ไหนมึง
อันอ่ะมันจะมีตัวมาล่าเราแน่เลยเหี้ย
ใช่ใช่ใช่อะไร
มันมีตัวมาล่าเราอ่ะไอ้เจ
มึงจะเล่นต่อจริงดิ
ไอ้เหี้ยมึงกลัวไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ไปหาหนูเร็วมันบอกว่าอยู่ในบ่อน้ำอ่ะ
เนี่ยมันมีเสียงหนูด้วยซาร์
มันจะเป็นตัวแบบผีหลอนๆเลยเว้ยแบบตัวสูงๆอ่ะ แต่กูดูเป็นไอ้ต้นให้มึงดูมึงเร็วๆดิ
ไม่กูมึงจะเล่นจริงดิ
มึงกลัวไอ้สัตว์
เสียงเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นหรอหน้ามึงอะเสนที่มึงวิ่งไปเมื่อกี้
ไหน
โอ้กูว่ากูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
เออ
คุยแม่งมาอย่างนี้เลยไม่เห็นหรอ
มันมาไง
ตรงประตูอะ โอ้พ่อมึงอะไม่เอาอะ
มึงกลัวเหรอเจ
โอ้โหเฮียตัวแม่งแดงๆไม่เห็นหรอ
เออเห็นไอ้สัตว์
แล้วมึงไม่ใส่อะไร
ทำอะไรกันอะมึงไปหาหนูเร็ว
มึงไปหาดูไอ้ปอไปหาดิ ไอ้เหี้ยมึงจะโกงเกมเราบอกจริงดิไอ้เจ เออเหี้ย
นั่นไงไอ้สัตว์มึงดูดิ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไปเลยกูไปเลยกูไปกูไปกูไป
เฮ้ยมึงมา
ไอ้เหี้ย
วิ่งกัน
มึงตายมึงวิ่งโคตรไวเลย
วิ่งกันวิ่งกัน
ไปด้วย
มึงเอาไปดูไอ้ป้าดิไปเสียต้องออกซ้ายต้องออกซ้าย เราจะวิ่งไม่ได้แล้ว
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายวะ
พ่อมึงอะ
And now, this world shall know J. Almighty Push!